Record ค่ะ
อะไรพอทำไม
ขอต้อนรับสู่ อะไรวะ <laughs> พี่โอ๊ตคะ
อะไรอ่ะ
เลขาCam ค่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีเขา
เนี่ยแค่ไอ้มาไอ้กล้องใหม่แล้วเหรอ
GoPro เฉยๆค่ะ พอดี
อันนี้ไมโครโฟน
เหมาะคนที่สุดละ
เหมาะที่สุดแล้ว action cam ถ้าสั่นก็คือจบแล้วอะ
อันนี้คือการ
ถ้าสั่นเขาตัดแขนแล้วอะ
ระหว่างรอค่ะ
ถ่ายอยู่ดีจะถ่ายถ่ายไม่บอกก่อนเลย ดีนะวันนี้ได้รับการอนุเคราะห์การแต่งหน้านะครับ
จากไหนคะ
จากคุณโอนะฮะแล้วก็คุณบอยนะครับก็คือทีมงานของเพื่อนรักของผมคนนี้คุณโอ๊ต
คุณโอ ซูมไม่ได้ค่ะ ได้แค่นี้
ดีแล้วค่ะเดี๋ยวไปซูมในในโปรแกรม
ซูมเช้า
อ๋อ หน้าของพี่เลย
อันนี้พอมันเปิดเปิดแบบกันสั่นแบบอัตโนมัติของ GoPro อ่ะคือเอารีวิวให้ฟิล์มดูว่าเด็กห้าขวบถือยังนิ่งถ่าย
ใช่
vlog พ่อแม่
แล้วเป็นยังไงคะฟิล์มใช้แล้ว
เอ่อก็มีสั่นเหมือนกัน
วันนี้พี่แต่งหน้าได้ reference มาจากไหนคะ
Ghost Lab ฮะ
แล้วทางท่านนั้นล่ะคะ
นาดาวบางกอกค่ะ
นาดาวเหรอคะคุณตู่
นางดาวเจมี่เจมส์ค่ะอุ้ยเห็นหน้าตัวเองด้วยอ่ะ
เห็น
สวัสดีค่ะ
ผู้จัดการจากนาปรังบางกอก
นาปาเหรอ
นาปรังนาปรัง
reference หน้าของพี่โอ๊ตคือ
เจเลอร์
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 แก้มส้ม
เจเล่
แก้มส้ม
เจเลอร์สวิฟ
ขอเข้าไปใกล้ๆได้ไหมคะ
สังเกต
แก้มส้มเท่านั้น
แก้มส้มบอกบางวันมีบล็อกตา
โอ้
แต่วันนี้ไม่ได้บล็อกตาเออ
บางวันบล็อกตาบางวันบล็อกตีนบางทีแล้วแต่
ไม่บางวันก็บอกผู้จัดการบางวันก็บอกผู้จัดการแล้วแต่
ถามว่า
ถ่ายไปทำอะไร
อยู่ดีคุณจะคุณจะถ่ายเลขาCamขึ้นมาอย่างนี้คุณต้องบอกล่วงหน้าเพราะว่าเรามีคนมากมายในห้องนี้
ฟิล์มบอกไปแล้วล่วงหน้าไง
ใช่แล้วคนดูที่ดูเนี่ยเอ้ยในห้องนี้มีคนดีไหมขอให้ไปสุดทางตรงนู้นเลยแต่ร้อยแต่งหน้าแต่งก่อนให้เขาสวยก่อนให้เขาเขาผู้หญิงเนี่ยเขาต้องมีความพร้อมในการที่จะออกกล้องก่อน
อ๋อ
นั่นคือคนดีหนึ่งคน
มีแค่คนเดียวในนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวมอบโจทย์ยากสุดให้เลยวะไปสัมภาษณ์ทอยหนึ่งนาทีอะไรก็ได้
อุ้ย
นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดของฟิล์ม
ไม่เอาฟิลไม่คุย คุยกับ
น้องเขาน่ารักมากนะ
น้องน่ารักมากแต่ฟิล์มกลัวน้องไม่คุยด้วย ถามจริงน้องคุยอะไรกับพี่บ้างวันเนี้ย
คุยคุยเยอะเลย
ถ้าไม่ใช่ที่ในรายการคุยอะไรบ้าง
เคยเห็นคนปล่อยยิงฉุบขึ้นปะล่ะ
ไม่เคย
ไปถามเรื่องปล่อยยิงฉุบขึ้นก็ได้
เย่
เล่นเกมอะไรอยู่คะ
นี่โอ๊ตเอามาเอามาบอกว่าเกมนี้สนุกเหมาะกับพวกเรา
บรรทัดไหนที่มันสนุก
มันคือ Auto Chess แหละแต่ว่ามันเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า Chess Rush
เหมาะกับพวกเราคือสายเล่นง่าย
ใช่เหมาะกับเวลากองถ่ายชอบนัดเผื่อ
อย่างเช่น
วันนี้
ใช่แล้วเนี้ยกูอ่ะก็เห็นมึงมาใช่ป่ะ
อืม
กูก็เลยรีบไงเห็นเอ้ยเพื่อนถึงแล้วกูสี่โมงถึงเป๊ะ
อ่า
เป็นไง
เป็นไง
ทุ่มสี่สิบยังไม่ได้ทำเหี้ยเลย
แต่ว่าผมบอกไงว่าคนหนึ่งต้องเป็นคนดีคนหนึ่งพี่แพทมาตั้งแต่บ่ายสองสี่สิบห้า
เล่น
มาถึงเซ็นแก้วเซ็นแก้วเซ็นแล้วเอาลบใหม่เซ็นเซ็นเอาลบใหม่เซ็นได้ได้มีอะไรทำ
เมื่อกี้ค่ะ
มึงต้องดูกฎข้างบนด้วยนะเว้ย
ไม่สนใจอีก
อืม
มันจะบางอันมันจะ
แล้ว
กฎมันจะเอื้อสำหรับ
อืม
อ่า
บางบางเผ่าพันธุ์
อ่า
อย่างพวก ถ้ามันเป็นไอตัวไออันเขียวๆอ่ะ
ก็
ก็ต้องเล่นสาย summoner เพราะว่าสาย
จริง
summoner ส่วนใหญ่มันจะเป็น
คุยงานเอาคุย
ไอตัวโดรนอะไรอ่ะ
อ่
เกม
นั่นแหละ
า
มันก็จะแบบบวกอะไรเงี้ยแล้วก็พวกนี้ก็เป็นฮีโร่ที่เราต้องไปซื้อ เนี่ย
มาดูใกล้ๆ
อ่าอ๋อนี่
เราเราต้องเอาไอเนี่ย
แอมส้ม
แค่นั้นไปซื้อซึ่งเราต้องเล่นไปเรื่อยๆพวก
เฮ้หมูอูด
ซึ่งส่วนใหญ่อะไอตัวที่อยู่ในเนี้ยจะเป็นตัว summoner ส่วนใหญ่
ๆพี่เสียเงินให้กับเกมไปแพงที่สุดคืออะไรคะ
แรกก็ล็อกเนี่ยครับ
กี่บาทคะ
แสนครับ
สุดยอดกลับไปที่คุณว่านธนกฤตค่ะ
อะไรอ่ะ
เอาจริงๆป่ะว่าเสียเงินน้อยเพราะว่าของมาจากเรา
กี่บาท
อ่าพอโอ๊ตชวนมาเล่นแล้วก็
โทรหาละเฮ้ยวันนี้กูมี item ใหม่มาเพื่อน
อ๋อ
กูจัดคาต้าให้
อ๋อฮะ
จากคาตาร์แล้วก็บอกเออไอทิวเล่นด้วยใช่ป่ะเดี๋ยวกูซื้อไปเผื่อสุดยอด
โอ้โห
ใช่
เป็นไงดูแลกัน
ดูแลยันในยันในแบบพอนเทล่าเลย
โอ้ก็คือพี่ว่านก็เลยแบบเข้ามาเล่นกับพี่บ่อยมากๆเลย
อย่าว่าแต่ว่าแล้วตอนนี้พี่ยังไม่เล่นเลย โทษที
<laughs> โอเค
โทษที งานมันเยอะไง
น้องตู่คิดเห็นยังไงคะ
คิดเห็นกับอะไรคะ
ตู่เบื่อแล้วตู่ด่าพี่เบื่อแล้ว
อ๋ออุ้ยอุ้ยจริงหรือเปล่านะ
ตู่พูดได้เต็มที่ตู่ก็จะพูดว่าพี่โอ๊ตคะอืมพี่ก็จะอืม
ยังไม่ได้พูดเลย
<laughs> ดีจังเลยค่ะอุ้ย
โอ้ my god
โอ้ my god
อันนี้มันชื่อยี่ห้ออะไรนะคะ อิซากายะมิยาเกะ
ใช่ครับก็สั่งเป็นไก่ปิ้งอะไรวะเนี่ย
อะไรนะเรียกไม่ถูก พี่ว่านบอก
เพราะพี่ว่านเขาก็มีหนึ่ง
อิเซ่อิเซ่
เอออิเซมิยาเกะ
เอ เอ
ไม่ใช่อิซากายะนะคะ
<laughs> คุณไก่นะคะ
ใช่ว่ามันอยู่ตัวเรา มันอยู่บนตัวเราแล้วมันก็ดูเออเข้ากับเรา
ใช่ค่ะน้องตู่ทำยังไงถึงแบบเป็นคน active ตลอดเวลาคะ
มาดิ
active ตลอดเวลาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นสารสารสื่อประสาทในสมองของหนูมัน
เอาวีไหม
มาดิ
มันทำงานดีค่ะ
ค่ะในขณะที่พวกเรากำลังคุยงานกันนะคะ
ทันเหรอวะ
ค่ะค่ะ
เขาก็เล่น ROV กันนะคะ
อ๋อมันถึงชนะ
เฮ้ยเฮ้ยเราไม่ต้องไม่ต้อง
ถามว่า
เฮ้ยแต่โอ๊ต
ลงแรง
แล้ว
มันนี่ไปแล้วนี่หว่ามันข้ามไปเล่นกับ pro player แล้วนี่หว่า
พี่แจ็คหนูมันดูแลหรอ
ธรรมดา
อืม แล้วน้องตู่ทำยังไงคะถ้าสมมติคุยงานกับเขาแล้วเขาเล่นเกมคะ
ก็คือ
เล่นด้วย
ก็คือไม่คุย
ไม่คุยด้วย
ใช่ต้องหยุดเล่นก่อน
ก็คือไม่ได้งาน
ไม่ไม่คุยกับพี่ฟิล์มอะ
พี่โอ๊ต
ไม่ใช่
โทษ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 
พี่รู้เปล่าว่ามันมีกรุ๊ปเลขาพี่รู้หรือเปล่า
พี่รู้อยู่แล้วเลขาด่าพี่ทุกวันพี่รู้ อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้ ทุกคนรู้
กลุ่มเลยค่ะอุ้ยแต่มันหนูได้ล่าสุดหนูได้ข่าวมาว่ามันมีกลุ่มเลยค่ะอีกกลุ่มหนึ่งที่มันไม่มีหนู
ใช่พอดีว่าตู่อะไม่ได้ชื่อนั้นไง เลขาสระอิม
อ๋อ
ฟิล์ม
เออว่ะ
คิม
สมมุติว่าถ้าวันหนึ่ง
ปริม
เฮ้ย
พี่สมมติวันหนึ่งพี่มีเลขาใหม่พี่หาเลขาชื่อจิ๋ม จะได้อยู่ด้วยกันได้
ได้
ได้ก็คือ
พี่จิ๋มพี่จิ๋ม
ได้สระอิม
ฝากน้องเข้า
นี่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 เอ้ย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 เกือบแล้วตู่เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอาแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่เป็นตัวถ่วงของทีมนะคะ ตอนนี้นาตยานะคะ มีหน้าที่คืออย่าตายเยอะแค่นั้นเองค่ะ
ใช่ใช่ฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าตายพอ
ใช่ค่ะ นี่คือเคล็ดลับของพี่นะคะ
นี่คะวิเขาแต่งตัวเสื้อคู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ตอนแรกแต่งแบบพี่แพทเลยใส่เหมือนกันหมดแต่ว่าลองแล้วไม่ work รับ ใช่ใช่จับตามองตอนที่ท่านี้ของพี่ฟิล์มขึ้นนะครับพี่ฟิล์มจะฉีดยาฆ่าแมลง ชอบฉีดใส่พุ่มไม้ ใช่ บางทีก็ไปฉีดใส่ป้อมบอกแล้วเออมันมันยิงป้อมไม่ได้ท่าสุดท้ายอ่ะ
เติมหน้าเด็กนาดาวหน่อย
มันไม่มีเน็ตอะที่เนี่ย
ไม่มีเน็ตเหรอ
เออมัน
ไม่ค่อยดีครับเนี่ย
วิ่งสไลด์เลยอะ
ของพี่ว่าใหญ่
เกมอะ
อะไรเนี่ย
นี่มีเสียงน่าสนใจ
นี่ carry ดิ carry ดิ
แครอท
carry เนี่ยจริงๆนะมันเป็นสำหรับคนที่เพิ่งหัดใหม่จะมักจะเล่น carry
เนี่ยขิงด้วยขิงด้วย
งงนะ
พี่บอยเก่งไงพี่บอยเล่นนานแล้ว
ไม่ฉันก็เล่นแต่ mage แล้วก็ support mage support
โดนกูละหนึ่งโดนกูละหนึ่ง
ฟิล์ม
พี่เฟรมพี่ฟิล์มจะโชว์คุยงานด้วย
ฟิล์มต้องปล่อยสองก่อน ต้องปล่อย skill สองก่อนแล้วค่อยตามด้วยหนึ่งหรือหรือสี่
เนี่ยไม่พี่ว่านไม่เคยสอนฟิล์มแบบนี้เลย
พี่เล่น mage ไม่เป็น
เวลาปล่อยปล่อยสองปุ๊บแล้วมันจะมันจะช้าปุ๊บแล้วเอาถ้ามุดเรามี ulti เราก็ ulti จ่อ
ไอ้เหี้ยข้างล่างแตกแล้ววะ
แล้วมันหนีทันเราก็ skill หนึ่งตาม
หน้าพี่ฟิล์มเอ้ยหน้าพี่ว่านเมื่อกี้ คิ้วขมวด
เอาให้มันติดติดไอ้นี่ก่อนสิ
คุณมีข้อกังขา
เอาให้มันติด
ไม่มีไม่มีครับผมผมไม่เคยสอนเพราะว่าผมเล่นตัวที่เขาเล่นไม่เป็น
พี่คะ
อะไร
โอ้โห
พี่คะ
ถ้าเป็นหนูหนูร้องไห้แล้ว
เออ
หรือจะหันไปทางนู้น
เมื่อเมื่อเราบอกว่าพี่คะพวกพี่ควรจะพูดว่าอะไรคะ
ครับ
เนี่ย
อะไร what
ไหนๆก็ได้หนึ่งเทปแล้ว
โว้
พี่หันไปทางนู้น
ฝากปิดเทปให้หน่อยได้ไหมคะ
ปิดแล้วไง ไม่ของน้องพี่ทอยเขาซ้อม
แรกนาล็อกเขา
วันโซโล่
ไหนไหน
รบกวนพอ
หนูขอโทษค่ะ
มี
อยากไปอันนี้ค่ะตู่
หนูอยากจะให้น้องทอยได้มีส่วนร่วมในเทปนี้แต่ว่า
น้องตู่
แต่พี่ว่านบอกว่าน้องทอยทำสมาธิแล้ว
ใช่ค่ะ เรา
ฉะนั้นก็
นะคะ
เฟซบุ๊กแรกนาล็อก
แต่พี่ว่าน
Help
อะไรอะ
ปิดเทปให้หน่อย